เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกนิมิตนะครับ
ไม่รู้ครับแล้วแต่
เออเอาวันนี้พิกัดเท่าไหร่ลูกนิมิต
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่ง
ก็ผ่าน
ผ่าน
ครับ
เรานี่เหมือนลูกโป่งกันนะขึ้นลงขึ้นลงเวทที่เราชอบที่สุดอะตั้งแต่ชกมวยมา
ก็ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดเนี่ย
ละ ยี่สิบเก้าสามสิบวันนี้ไม่มีต่อน้ำหนัก
ไม่ไม่มีครับไม่มี
พอดีไม่เคยชกกับเขาไหม
พอดี ไม่เคยครับ
เขาสูงยาวนะ
สูงครับ
แต่เราก็เจออย่างนี้มาตลอดแล้วนี่
ครับ
เห็นเขาไหมน้องเขาเป็นเป็นมวยสไตล์ยังไง
ก็ฝีมืออยู่ครับฝีมือ
เนอะแล้วลูกนิมิตซ้อมที่เดิมไหม
ที่เดิมครับ
กับพี่ชายนะ
ครับ
กี่วันรอบนี้
ก็สองอาทิตย์ครับ
เสริมอะไรมาบ้างรอบนี้
ก็ เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมไหมเพราะว่าอายุเราเยอะเยอะขึ้นเราต้องใช้แรงให้มันน้อย
ครับ ครับ
ต้องมีลูกทีเด็ด
ครับ
เอาอะไรไปสู้กับไอ้เหนือเพชรพวกนี้
ก็ต้องดูครับวันนี้ครับ
แล้วแต่จังหวะ
ครับ
พี่หนุ่มบางอดีดังสนับสนุนเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมครับ
ช่วงหลังนี่พอมีหน้าทรงหน้าเสือเริ่มดีขึ้นนะนะ
ครับ
อ่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสี่ครับ
เมื่อเช้านี่มาเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เวทนี่ชอบมาก
ครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
ก็ชนะพร้อมรบแพ้แม็กนัมแล้วก็ชนะ ชาญวิทย์ครับ
ก็ถือว่าฟอร์มฟอร์มดีนะสามไฟต์นี่ไม่ใช่ร้อยยี่สิบเก้าแน่
ก็มีร้อยยี่สิบเก้า
แล้วก็มีอย่างอื่นไหมมีร้อยสามสิบไหมหรือว่า
ก็มีร้อยสามสิบอยู่
ก็ได้อยู่นะเอาละเป็นคนจากจังหวัด
ลพบุรีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ก็ฝากทุกเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับก็จะทำให้เต็มที่ครับวันนี้ครับ
ผ่านเรียบร้อยนะ
ครับ
นี่ครับเนื้อตัวครับนี่ลูกนิมิตโอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับตัวเดียวน้องชาย
สวัสดีครับผมเหนือเพชรทีเก้าเก้าครับ
แล้วตัวนี้เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมทีเด็ดครับเหมือนเดิมครับ
ทีเด็ดนะช่วงหลังไม่เห็นเลยอะ
ครับ เพิ่งกลับมาจากไอ้นี่ครับเพิ่งศึกครับ
อ๋อไปไปบวชมาไปกี่เดือนไปเข้าพรรษาหรือไม่ใช่
ไปบวชมา ไม่ครับ
เป็น
ไปบวชได้ไม่ไม่ค่อยไม่นานเท่าไหร่ครับแล้วกลับ
อ๋อก็กลับไปไปที่เหนือด้วยนะ
ใช่ครับเรากลับมา
อ่า แล้วตัวนี้เข้าค่ายมาซ้อมกี่วันนะ
ก็เกือบเกือบสองสองเดือนได้ครับ
เกือบเกือบสองเดือนกับลูกนิมิตไม่เคยเจอเขาแน่เก๋ากึกเกิน
ซ้อมอยู่ครับ ไม่เคยครับ ครับ
แต่เราได้สูง
ครับผม
ซ้อมมานี่เราเราต้องคุมไหมน้ำหนักเนี่ย
ไม่ก็คุมอยู่ครับไปเรื่อยๆครับผม
สักสามสี่โลนี่มีแน่ วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้า
เมื่อเช้าเกินไปเท่าไหร่
จุดห้าครับ
จุดห้า
ครับ
ก็วิ่งสักสิบห้านาทีก็น่าจะผ่านนะไหม
ครับ
ร่างกายเข้าที่เข้าทาง
ครับ
ล่าสุดยกไว้ที่
ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะใคร
ไอ้แม็กแม็กนัมครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามเอ็ดครับ
ชอบไหนร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามเป็นอันไหนดีกว่า
หน้าร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้านะถือ
ต่อยกลางวันเนี่ย
อ่าและก่อนนั้นไอ้ไฟเป็นไงผลงาน
แพ้แพ้คะแนนวัชรพลครับ
อ่ะวันนี้ก็กลับมาร้อยยี่สิบเก้ามาเดิม
ครับ
พี่ลูกนิมิตเขามีอะไรบ้าง
ก็เขามีลูกแข็งแรงครับ
เราต้องงัดอะไรไปสู้กับไอ้ประเภทมวยเก่าๆเงี้ยเราเคยเจออยู่แล้วกับประเภทเก่าๆแต่แรงไม่มีแรงไม่หมดแน่ทีเด็ดเก้าเก้า
ครับเดี๋ยวไว้ดูบนเวทีครับ ครับผม ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เอาฝากอู้เหนือเลย
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับวันนี้ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับนี่เกินอยู่จุดจุดห้านะ
ครับผม